สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนก็เข้าครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้ฝนมาทำเมนูสุขภาพอีกแล้วนะคะ เมนูสุขภาพวันนี้ฝนทำก็คือเอาใจพี่สาวนะคะ พี่สาวบอกว่าลองทำผัดไทยไม่ใส่เส้นดูนะคะ ฝนเคยทำแล้วนะคะ แต่ก่อนแต่ว่าฝนใส่ไข่ แต่วันนี้เป็นวันแรกที่เริ่มทานเจนะคะ ที่เมืองไทยเทศกาลทานเจนะคะ Vegan diet for 9 day. So today my first day start. So I have today I make ผัดไทยนะคะ Very famous in Thailand. Look at this. I use zucchini noodle and tofu and bean sprout นะคะ เห็นไหมคะ Toasted almond is smoke still there. น่าทานไหมคะ มีมะนาวแล้วก็มีบรอกโคลี sprout, toasted almond นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ จะเป็นอย่างนี้เส้น มันยังเป็นร้อนๆอยู่นะคะ นี่ค่ะ พี่นุชดูนะคะ เนี่ยฝนทำ zucchini, only half zucchini แล้วก็จะมี little bit carrots, fresh carrots, tofu. Cheers นะว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะ เมนูนี้ใครก็ทำได้นะคะ ดูสิ หอมมากค่ะ Delicious. You can put toasted almond on the side if you want. นี่ค่ะ How lovely and beautiful. See? Cheers. แล้วมาทายด้วยลองกินกินหอมมาก พี่นุชอยากทานไหมคะ อร่อยค่ะ อร่อย ฝนยังไม่ทานเลย อร่อยก่อนนะหอมกินหอม I love cooking. Cooking is art. อร่อยค่ะ And toasted almond you put on it. Get a little love, get a little toast. <laughs> อร่อยค่ะ อร่อยมากๆ The best. And another option I make. พี่สาวบอกให้ทำบรอกโคลีสลิดนะคะ I steam with green bean นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ And I bake tempeh นะคะ with flaxseed and hemp seed นะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะ น่าทาน เดี๋ยวมาทานกันนะคะ เดี๋ยวมาทานกันนะคะพี่นุช ว่าจะอร่อยขนาดไหน วันนี้พี่ชายไม่อยู่นะคะ พี่ชายของไม่รู้ว่าไปไหนนะคะ ไม่ได้เจอ <laughs> โอเคนะคะ ฝนจะลองทานดูนะคะ ว่าจะอร่อยขนาดไหนค่ะ ดูค่ะ Tempeh with flaxseed and hemp ใช่ค่ะ หอมค่ะ Fermented soybean, very easy to digest and good for the gut also. And broccoli leaf taste a little bitter. นี่ค่ะ Good blend. A little saltiness of tempeh and broccoli. This is blend is very well. But today I'm gonna say bye for today นะคะ I'm gonna take my time and relax, enjoy my lovely lunch. Bye for now. สวัสดีค่ะ